สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็นเหลี่ยม สองสอง ครับ ระหว่างไทยกับพม่าครับ ฝั่งไทยนี่ก็เป็นเจ้ายามครับหรือจับคู่กับเจ้าแบงค์ครับแบงค์โรงเรียนกีฬานครปฐมครับ ส่วนฝั่งทางพม่าก็เป็นเจ้าหยองครับกับเจ้าอาโนะครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีตายนะครับ เห็นเขาบอกว่าเจ้าอาโนนี่เสิร์ฟปั่นดีมากครับ นี่ครับใส่ถุงมือข้างเดียวครับเจ้าอาโนครับ นี่คือเจ้าอาโนครับ แต้มศูนย์ศูนย์ครับอาโนเสิร์ฟมายามเปิดได้ครับ ยกมาค่อนข้างห่างครับ ลูกหนีเตะออกครับ
ครับตะกร้อคือยังเทียบเลยยกอยู่กลางขอด
เทียบไหนเทียบโย
โอ้ยเทียบโยบอกหาอยู่แคนาดาเดี๋ยว
เกี้ยงไว้ประขามโมเตน้ำเพิ่นเด้เพิ่นเลยหนีไปแคนาดาตัว
แม่นบ่
แต้มหนึ่งต่อศูนย์ครับอาโนเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ ลูกโดนแถบขาวแล้วหมุนพลิกเน็ตมาเลยครับ นี่ครับที่เจ้าอาโนใส่ถุงมือนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเอาไว้ควักเข้าไปในลูกครับ ล็อกลูกไว้ครับแล้ว จังหวะเสิร์ฟเท้านี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจังหวะใช้มือหมุนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อาโนเสิร์ฟมาพยายามเปิดสวยครับ โอ้โหยกยากครับ คือผมเห็นมาหลายคนนะครับรับลูกเสิร์ฟของพม่านี่คือถึงรับลูกแรกอยู่นะครับแต่ว่า แต่ว่าลูกมันยังหมุนอยู่นะครับ จังหวะยกลูกสองนี่ค่อนข้างยากครับ
ห้าสามห้าสามสองสามสองสามร้อยครับฮะเอาทั้งคุณเจ้าบ่เอาทั้งคุณเจ้าห้าสามเออสามร้อยบ่
นี่แหละครับคือทีเด็ดของพม่าครับ
หกพัน ว่าเล่นว่าเล่น
ลูกเสิร์ฟทิศทางไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าเรื่องหมุนนิด หมุนเร็วมากครับ สามต่อศูนย์ครับอาโนเสิร์ฟปั่นมายามเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ นี่ครับยกสวยอย่างนี้น้องแบงค์ก็จัดแหละครับ น้องแบงค์นี้อยู่โรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับ
รับต่อสามสอง
น้องแบงค์เสิร์ฟครับแต้มศูนย์ต่อสามครับ น้องแบงค์เสิร์ฟไปเจ้าหยองเปิดหัวได้ครับตั้งหัวมาอาโนะ ล้นครับเอาเจ้ายามรับได้ครับยกอย่างนี้ไม่เหลือครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสามครับ
รับต่อห้าสี่
เอ้ยรับต่อสามสอง
เป็นผู้ไร้ส่วนห้ามเล่นการพนันครับฉายาบอก
แต้มหนึ่งต่อสามครับน้องแบงค์นี่เสิร์ฟหลังเท้านะครับ แบงค์เสิร์ฟไปไม่ข้ามครับ ลูกลอดครับลอดลอดลอดแบงค์
แบงค์ลูกนี้เขาไม่ได้เกี่ยวเลยน้อง
สามต่อหนึ่งครับเจ้าอาโนเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาโนเสิร์ฟปั่นมายามเปิดสวยครับ ตั้งโอ้ยห่างครับ อือหือน้องแบงค์แก้ไขยากครับ
ห้าสามต่อ
อย่าไปยกโดง
ถ้าก็เปลี่ยนก็อย่าไปเตะหลังนั่นนะ
ยาม เปิดได้ยามเปิดได้ลูกแรกลูกสองอย่าไปยกโยงยกพาน
ไปแล้วว่ายกอะไร
เชียร์ผมนี่ผมถือพม่ากินมาหลายแล้ว
โอ้ยว่าจะไปกินมา
เอา
หาคนนี้
แต้มสี่ต่อหนึ่งครับ <laughs> อาโนเสือมาเนี่ยครับรับลูกแรกไม่ใช่ว่าจะอยู่นะครับ รับลูกแรกอยู่มากครับรับรับลูกแรกนี้ ลูกยังหมุนอยู่เลยครับ รับลูกแรกไม่อยู่จริง ๆ ครับ
ไม่ใช่
ก่อนก่อนก็จะว่าสู้ได้นะ
ก่อนสู้ยากรู้สึกเนี่ย
เพราะไอเห็นตอนหลายเทียเราเตะพม่าครับลูกเสือปันพม่า
ไอ้ย่ามทำได้แต่ว่ายกไป ฮับได้ชุลูกเดี๋ยวผม
มันมันต้องบยกลงต้องยกข้างๆไป ยกแบบทิมไหลไปหนาที่จังยกจังหวะบานเลยแบ่งจ้อง เพราะไอถึงพม่ากินมันไหลไอลูก
มาทำนี่แหละ
ห้าต่อหนึ่งครับอาโนเสิร์ฟเสิร์ฟปั่นพลิกเน็ตมาครับ
ฮับได้ชุลูก
พยายามยกสวย
สวยมองได้
เอา ไม่ข้ามอีกแล้วครับ
เห็นเลยว่ามันปั่น
ลูกมันหมุนจริง ๆ ครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ อยากไปถ่ายใกล้ๆจริง ๆ ครับไม่เห็นว่าจังหวะเสิร์ฟยังไงครับ แต่ตอนนี้มีแอดมินอยู่ฝั่งทางด้านโน้นแล้วครับก็เลย ฮะเฮ้ยอย่ามาเล่นการพนันหน้ากล้องนะ
ฟ้องป่ายานะก่อน
ถ้าอันนี้คือสามอันนี้คือสี่
ฮะ
ไม่ใช่สอนวิธีเล่นใหม่
สอนวิธีเล่น
งง งง แบ่งให้ด้วย แล้วไม่แบ่งเลยเดี๋ยวเสียค่ากรรมการไม่เอา
แต้มหกต่อหนึ่งครับอาโนเสิร์ฟเสิร์ฟปั่นไม่ข้ามครับ
เอาชัวร์แบงค์เอาชัวร์นะพี่แม็กพี่แม็กสายคลิกรู้จักเกสุรินไหม เรียมหัว กินมาหมดแล้วแต่แพ้เตยโอ้บวยดอก
โอ้ยเตะหน่อยได้เปล่า
พอ
เอาเขาเก็บไปกินหนาแรงนี่เลย
พี่บังดิ
เตะหน่อยเดียวพอปล่อย
บังดิ
หนึ่งต่อหกครับน้องแบงค์เสิร์ฟครับ
เลขข้างหัวก็เป็นเกสุริน
ไม่ข้ามครับ
จัดเลย
สี่ต่อสี่นี่เอาไปห้าพันล้มไม่เลยน้อง
เขาล้มตั้งแต่สองพันแล้ว
หามิลีโสดป่ะนี่ เห็นโพสต์โสดหลายเทียหรอ โสด
ใช่ผมลืมถ่ายรูปเลยเมื่อกี้
หกต่อหนึ่งครับเจ้าอาโนะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เขาแก้ได้แต่ถามว่าแก้ผ้าหรือแก้เสื้อ
เสิร์ฟปั่นมายามเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับโอ้โหยกไกลมากครับโมงง่ายๆไปเจ้าหยองรับสบายครับสองเอ้าเจ้าหยองเล่นลูกสองเลยครับสบายใจครับเจ้าหยองครับ
ก็ดีอยู่แต่คือว่า
เปลี่ยนเจ้าไปขาไปเจ้าเจ้าเปิดน้องมันเลยยกเจ้าปาด มันบ่มีบอกว่า
ไอ้นกดีอ่ะนก ดูดิเขาว่านกดีมากกลัวแล้วไม่เตะ
ดีไปเสือมาแตกสู้ลูก
ไม่ใช่อาทิตย์หน้าเขาแก้เลยเตะสองสามพันก็ได้
โอ้ยป่าอิ๋วประมาก็ยังมีคนบอกใส่ไกลๆอยู่ยกหนีกัน เจ็ดต่อหนึ่งครับ อานุเสือปั่นมายามเปิดสวยยกโอ้โห โอ้โห ยังอยู่ครับเจ้าหยองโมงโอ้โห ลูกนี้ต้องยอมเลยครับกลัวน้องแบงค์จะเจ็บเอาครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเออพี่จะได้มา ดูลูกหมุนหน่อย หยองหยองเตะกี่แต้ม
สิบห้า
สิบห้า
น่าจะเกมยี่สิบเอ็ดน่าจะนานหน่อย
โอ้ยสิบห้ากระจบ
สิบห้าพอแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว พม่ารอแล้วเนี่ยไฟแดงพม่าแล้ว
นี่เจ้าหยองครับเจ้าหยองกับอาโนะครับ อาโนะอาโนะ มีเมียกี่คน สามคนบ้าไปแล้วแบ่งพี่คนนึง
พี่ไม่กลัว พี่ไม่กลัวพี่
มีเมียสามคนมีพี่อีกห้าคน
มีผัวกี่คน
เขาเตะดิ เขาเตะจริง
แปดต่อหนึ่งครับอาโนะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟปั่นพลิกเน็ตไป
รับลูกเสิร์ฟมันได้ไหมแค่นั้นเอง
ยกมา น้องแบงค์เตะดีครับโอ้ย
แกเรียกเขาเตะเขาเตะแล้ว
น้องแบงค์เสิร์ฟหลังเท้าครับ หนึ่งต่อแปดครับน้องแบงค์เสิร์ฟ เสิร์ฟหลังเท้ามาหยองอืมรับหลังเท้าไม่อยู่ครับ ถ้าน้องแบงค์เสิร์ฟเข้าฝักนี่ก็รับยากเหมือนกันครับ
ไปกันโหเบี้ยวดิ ไปยาที่เดียวกัน
เมื่อเสิร์ฟเมื่อเสิร์ฟ สองต่อแปดครับน้องแบงค์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ น้องแบงค์เสิร์ฟหลังเท้ามา ลูกออกครับ มาดูเจ้าวงเสิร์ฟของเจ้าอาโนะครับ แปดต่อสองครับอาโนะเสิร์ฟปั่นไปโอ้โหลูกปิ้นออกไปหลังเลยครับ แหมใครจะไปรับครับเสิร์ฟอย่างนี้ครับ ยืนสองคนยังรับยากครับ แต้มเก้าต่อสองครับอาโนะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาโนะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟปั่นไปยามเปิดสวย ยกสวยครับ อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับถ้ายกได้ครับ แหมดูดูแล้วฝั่งไทยนี่สู้ยากครับ ถ้าเสิร์ฟแปรนี่พอได้ลุ้นครับถ้าเสิร์ฟไม่มีปั่นนี่พอได้ลุ้นครับ แต่นี่ให้เสิร์ฟปั่นนี้รับค่อนข้างยากครับ สองต่อเก้าครับน้องแบงค์เสิร์ฟมาหยองเปิดหัวสวย ตั้งสวย เอาน้องแบงค์เปิดได้ครับพยายามยกมาอย่างนี้ไม่เหลือครับ เตะสูงมากครับ แต้มไล่มาเป็นสามต่อเก้าครับ น้องแบงค์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แบงค์เสิร์ฟหลังเท้ามา อืมไม่ข้ามครับ เอาละครับอาโนมองหารูในลูกตะกร้อแล้วครับ นิ้วควักเข้าไปในรูรูตะกร้อแล้วครับ เก้าต่อสามอาโนเสิร์ฟไป ยามเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังยกสวยครับอืมน้องแบงค์ต้องจัดเต็มแล้วครับลูกนี้ครับ สามต่อเก้าครับน้องแบงค์เป็นฝ่ายเสิร์ฟ แบงค์เสิร์ฟมาไม่ข้ามอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูวงเสิร์ฟอาโนใกล้ๆครับ เดี๋ยวขอดูวงเสิร์ฟก่อน มาดูวงเสิร์ฟของเจ้าอาโนครับ มือควักเข้าไปในลูกแล้วนะครับเล็งแล้วครับ เสิร์ฟปั่นไป โอ้โห แม่ลูกปั่นลูกหมุนมากครับ สามพัน รอบต่อวินาทีครับ หนีไปเป็นสิบต่อสามครับคู่นี้แข่งขันกันที่สิบห้าแต้มไม่มีดิวนะครับ มือควักเข้าไปในลูกแล้วครับ นิ้วควักเข้าไปแล้วครับ เล็งแล้วเสิร์ฟไป ยามเปิดสวยครับ ยกมาอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับเอา โอ้โหน้องแบงค์เล่นไม่ออกแล้วครับตอนนี้ครับ หนีไปเป็นสิบเอ็ดต่อสามครับ เฮ้ยไม่ต้องไปบอกอะไรเขาแล้วเขาเล่นสบายแล้วตอนนี้
ကျွန်တော်တရားမှာနှစ်တစ်ဖေးချနေ
อาโนเป็นฝ่ายเสิร์ฟสิบเอ็ดต่อสาม เสิร์ฟปั่นไป พยายามเปิดไม่ดีครับ ยังยกได้ครับน้องแบงค์ หยองเกี่ยวหลังเท้าน้องแบงค์ยังเปิดได้ พยายามยกมาน้องแบงค์อือหือต้องขึ้นเตะแล้วครับ
ဝဲလိုက်ပြေးနေလေ
เอาแบงค์ห้าร้อยได้ไหม อ่าได้ได้ ไทยพาณิชย์ พยายามเสิร์ฟบ้างครับ ลูกออกครับ เอากับพี่เก๋ไหม แบงค์ มีมีแบงค์ห้าร้อยใบนึงนะ อาโนเสิร์ฟครับ โอ้
ตามจริงนะ ตามจริงนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบก่อนผมพากให้จบก่อน
ไม่ไม่ไม่ ตามจริงนะถ้าเอาคนนี้นี่นี่มายืนด้วยกันนี่จะเป็นอะไรที่กวนมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแต้ม สามต่อสิบเอ็ดครับ พยายามเสิร์ฟ หยองเปิดสวยครับ หืมอาโนสลับขาปาดดีครับ
ကျွန်တော်ဆိုဂျွမ်းပါနော်အဲ့လုံးကကျွန်တော်ဆိုခရုံမောက်ပါနော်မှတ်တာတော့ကျွန်တော်ဂျွမ်း
นะ อาโนเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดต่อสาม เสิร์ฟปั่นไปยามเปิดไม่ดีเท่าไหร่แต่ยังยกได้ครับ
အစီကွာတိုင်းတော့မစင်နိုင်
สามต่อสิบเอ็ดครับ น้องแบงค์นครปฐมเป็นฝ่ายเสิร์ฟ น้องแบงค์เสิร์ฟมาหยองมุดเปิดหัวเสียครับ
ကျွန်တော်ကမာနော်ကြည့်လို့ရောင်ရင်
ไล่มาเป็นสี่ต่อสิบเอ็ดครับ น้องแบงค์เสิร์ฟ อาโนเปิดสวยครับหยองยกหัว โอ้โหอาโนเหยียบแรงมากครับ หยองแปลว่าอะไรเมื่อกี้
ငါလွန့်ပါ ငါလွန့်
เมื่อ
ชอบแบบนี้
อ๋อ กูรู้ว่ามึงชอบแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ผมชอบแบบนี้
ผมชอบแบบนี้เอ้า <laughs> แชมป์บ่ได้อยู่นี่ดิ
ဟာဒီကောင်လေးကကျွန်တော်တရားမှာနှစ်တစ်တော့
มาจากอุดรดิ มาจากอุดรดิ
ချောင်းမရမမီအောင်လို့မင်းငါတို့ငါဖနက်မပါလာလို့နော် စိုက်က
ผมไม่ได้ไลฟ์สดครับ เอามาดูวงเสิร์ฟของเจ้าอาโนครับ สิบเอ็ดต่อสี่อาโนเสิร์ฟปั่นเข้ากลางยามเปิดสวยแล้วครับ ยกอย่างนี้ โอ้ยแต่ก็ค่อนข้างห่างครับ มันยกห่างไงลูกมันหมุน คนไม่เคยเตะกับเพราะว่าไม่รู้หรอกว่าลูกหมุนเป็นยังไงอ่ะ ใช่ สิบสองต่อสี่ครับ อาโนเสิร์ฟปั่นอีกที น้องแบงค์เตะติดเน็ตครับ คือผมมองดูเจ้ายามนี้ยกก็ยังขาดขาดกันเกินอยู่นะครับ เหมือนน้องแบงค์เสียจังหวะครับไม่รู้จะตั้งเข้าหรือไม่เข้าครับ
လုံးရတော့လုံးမထီတယ်ကို
ဝင်လာရမှာလား
ကျွေးမတော့နိုင်ဘူးသူကကျွေးမတော့တာဘလို့လို့
สิบสามต่อสี่ครับ อาโนเสิร์ฟ น้องแบงค์เปิดแตกเหมือนกันครับ
ဒါတော့ချုံမကုန်သေးဘူးနော် မကုန်သေးဘူးလားအဲ့ချီတော့မကုန်သေးဘူး
เต้ยเต้ยหาคนอื่นลงแทนบ่ได้บ่ หาคนอื่นลงแทนแชมป์ก่อนบ่ได้ติ โอเคจ้ะ จ้ะฝากเขาซื้อปลาหมึกสี่โล เออ ปลาทูด้วย ลูกเดียวเกมครับ เสิร์ฟปานไปยามเปิดไม่ดีเท่าไหร่น้องแบงค์เตะติดเน็ตครับจบเกมครับ ยอมรับครับว่าสู้ไม่ได้จริงๆครับรับลูกเสิร์ฟปั่นไม่ได้ครับสรุปผลการแข่งขันครับฝั่งทางด้านเพื่อนบ้านเอาชนะ ทีมไทยไปได้ด้วยสกอร์สิบห้าต่อสี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ